วันนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องเลิก อาร์ วี แล้วเกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ระหว่างผมกับ เอ็ม แอล นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมันกลับมาเหรอ ทุกคนไลฟ์มันกลับมาเหรอหรือมันขึ้นเอง ไลฟ์ในยอทอมันกลับมาเหรอหรือมันขึ้นของมันเองวะ เนี่ยมันกลับมาหมุนเนี่ยกลับมาเฉยพี่มาไปงอแงแล้ว พี่จะทำสรุปในไลฟ์ไหมครับ พอดีเพิ่งมาอ่ะเดี๋ยวพี่สรุปให้ ก็หลักๆแล้วก็คือที่เลือกเล่น อาร์ วี นะครับก็เพราะว่าอ่าเขาที creator ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับแล้วก็บวกกับเรื่องของส่วนตัวด้วยนะครับเรื่องของการแบบว่าอ่ากักนะครับกักกักผมไว้ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันขัดผลประโยชน์ขัดแบบว่า ขัดโอกาสเสียเวลาเสียโอกาสนะครับผมก็เลยเลือกที่จะ ไปรับเกม MOBA เกมอื่นนะครับเพื่อปากท้องของตัวเองนะฮะเพราะถ้าผมไม่มีเงินผมก็ไม่มีตังกินข้าวนะครับผมผมก็ต้องรับอะไรที่มันได้ตังก่อนนะครับ จะแบบกอดคอตบบ่ากันตลอดผมก็ไม่ไหว แต่ว่าฝั่งเขาจะมีกฎอยู่ประมาณว่าแบบถ้าไปทำเกมอื่นก็จะทำ อาร์ วี ไม่ได้นะ ผมก็เลย ยอมนะครับยอมที่จะเลือกปากท้องมากกว่าเลือก มากมากกว่าเลือกคูปองหรือเลือกตบบ่า เอาไอ้ลุงอูดไปด้วยขอเกาะไปด้วยมาเลยลุงอูดอะมา อ่ะ แป๊บนึงทำไมใน YouTube มันขึ้นมาใหม่วะ มันขึ้นของมันเอง ใน YouTube มันขึ้นของมันเอง ขึ้นเฉย แล้วผมไม่ได้กดขึ้น stream แล้วมันขึ้นเฉยเลย มันสามารถขึ้นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ไม่เคยรู้เลยเนี่ย อ่ะแต่เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับทำไมต้องเลือกเล่นหลายเกมพร้อมกันไม่ได้หรอแย่ เพราะว่า เขา แบบประมาณว่าคือเมื่อก่อนผมเล่น อาร์ วี ใช่ไหม แล้วเขาก็มีการตลาดประมาณว่า ถ้าเราเล่นเกมอื่นเขาก็จะ บล็อกเรา เหมือนกับว่าเข้าร่วมอะไรกับเขาไม่ได้เขาจะไม่สนใจเราเขาจะแบบว่าถ้าคุณไปจับเกมอื่นถือว่าเราแบบขาดกันตรงนี้นะ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น ผมก็แบบว่าให้เกียรติเขามาตลอด ให้เกียรติเขามาเสมอ พี่เพจไลฟ์สอง part ครับไม่ได้ไลฟ์สอง part ครับมันหลุดครับมันหลุด มันหลุดมันหลุด ผมเลยให้เกียรติเขามาตลอดให้เกียรติเขามาเสมอเสมอนะครับจนแบบว่ามันมีงานอื่นๆเข้ามาผมก็ถามเขาว่าผมสามารถที่จะรับได้ไหม เขาก็บอกว่ารับไม่ได้ไม่ให้รับผมก็เลยถามว่าถ้าไม่ให้รับเนี่ย มีแล้วมีอะไรให้ผม เขาก็บอกว่าเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวคุยให้ เดี๋ยวประสานกับทีมให้ นานมากครับ หลัก โอ้โห ครึ่งปี ปีหนึ่งหลักหลักแบบ หลักนานอะนานมากๆนานนานมากพอที่จะทำให้ผมต้องปฏิเสธทุกๆงานที่เข้ามา ที่เป็นแบบโมบ้า ผมก็เลย จุดหนึ่งผมก็ครั้งสุดท้ายอะมีครั้งสุดท้ายอะผมถามเขาว่า มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามา ผมก็ถามเขาตรงๆว่ามีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาเนี่ย จะซื้อผมไหมจะบล็อกผมไหม ถ้าไม่บล็อกผมจะไปนะ เขาบอกผมว่าขอคุยกับทีมแป๊บขอคุยกับทีมก่อนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้คำตอบผมประมาณว่า เอ่อตอนนี้ ไม่ได้บล็อกใครเลยค่ะ ไม่มีใคร ไม่ได้แบบไม่ได้จ้างใครเลยค่ะ คือ เราเป็นวงในเราก็เราเราก็รู้อะ เราก็รู้อะนึกออกปะ เราก็รู้ว่ามันเกิดเออใครโดนจ้างบ้างไม่โดนจ้างบ้างใครเซ็นสัญญาไม่เซ็นบ้างคือเราก็รู้อะ ปฏิเสธตรงๆยังจะดีกว่าอีก เอาตรงๆนะ ปฏิเสธตรงๆยังจะดีกว่าอีก แบบไม่ไม่ต้องอ้างอะไรแบบนี้ก็ได้แบบว่าผมก็เลยแบบ ตัดสินใจรับงานโมบาเกมอื่น เลย นี่คือเรื่องราวนะครับเรื่องราว เขาไม่ง้อเออเขาไม่ง้อ เราให้เกียรติเขาแต่เขาเขาไม่ง้อเราเราให้เกียรติเขาแต่ว่าผม ผมจะบอกว่าผมง้อเขาไหมมัน มันก็ จะเรียกว่าง้อก็ได้นะเพราะว่าผมแบบ ผมแบบเลือกที่ผมเลือกเองเลือกที่จะ ไม่รับงานอื่นเองผมเลือกที่จะ ปฏิเสธงานอื่นแล้วก็มา มาแบบให้เขาอะ ประมาณนั้น เรื่องราวก็ประมาณนั้น ให้เกียรติเราให้เกียรติเกมที่เรารักก่อนเราให้เกียรติเกมที่เราเล่นก่อน เออ เราก็รักมานานนะเหมือนแบบ เหมือน เหมือนเรารักเขาแล้วเขาไม่ได้รักตอบ เหมือนง้อแฟนที่แย่มาตลอดวันหนึ่งมันง้อไม่ไหวเออวันหนึ่งง้อไม่ไหวมันก็ต้องไป มันก็ต้องไป จะมีสิทธิ์มา แอล แอล ไหมครับ แอล แอล ผมเคยไปเล่นนะเคยไปเล่นแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำการตลาดในไทยละ ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ลงไปเล่นครับแต่ตอนเขามาแรกๆอะผมก็ไปเล่นหนุกหนานเลย คนเราเล่นเก่ง คนเราเล่นเก่ง เก่งมาก ผมถ้าเป็นผมเสียความรู้สึกมากแบบนี้ จริง ก็เสียความรู้สึกอยู่ แต่ก็ เฮ้ย ช่างมัน ทำไมสกอร์พี่เป็นอย่างนี้ เอ้ย ปิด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 สกอร์ก่อน โอ้ย แม่ง แม่งเอ้ย เห็นสกอร์ซะงั้น เปิดค้างไว้ได้ไงวะเนี่ย อ่ะ โอเคครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ อ่ะ ผม ผมขอสรุปก่อน หลังจากนั้นก็แบบว่า เอ็ม แอล ก็เข้ามานะครับ มา มาจ้างเป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นร่วมงานเป็น ไลน์ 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 อีเวนต์
砂嵐は歩みを遅らせても僕たちの心からは止められないよ。
เออ เริ่มเออ มาจะแบบร่วมงานเป็น ไลน์อีเวนต์อะไรเงี้ย เหมือน เหมือนเราโปรโมทเกมปกติเวลามีเกมไหนเขาอยากโปรโมทกิจกรรมอะไรก็จะมีเข้ามาใช่ไหม เป็น ไลน์ อีเวนต์ ไลน์ อีเวนต์ ไปนะครับ ก็เป็น partner ที่ดีนะครับ แล้วก็ ทำให้ผมรู้สึกดีๆมาตลอดถึงแม้ช่วงแรกเราอาจอาจจะกระตุกกระตักกันบ้าง เพราะว่า เออมันใหม่เนาะมันอยู่ๆแบบว่าผู้เล่น
ベレディットとフローラと一緒なら、この砂漠もきっと
อาร์วีโดดมามันก็ต้องได้รับการแรงกระแทกกันบ้าง
緑でいっぱいになるよ。
แต่ตอนนี้ก็ปรับตัวแล้วก็คุยกันอย่างรู้เรื่องนะครับ เป็น เอ่อ ผมก็รู้สึกดีกับ community ที่น่ารัก กับผมนะครับ รวมไปถึงแบบว่าน้องๆทุกคนที่นั่งดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ สอนเปลี่ยนเสียงพากย์หน่อยมาที่นี่ครับ มาที่ตั้งค่านะ แล้วก็เสียงนะครับ แล้วก็นี่ตรง ตรงภาษาข้างล่าง เอาไม่ต้องไปที่เสียงก็ได้ เออ มาตรงภาษาข้างล่าง แล้วก็เนี่ยเลือกเสียงได้เลย นี่มาที่เสียงเราเลือกได้เลย ว่าจะเอาเสียงอะไร ผมไปลองไปเล่นละมันมาก คิดถึงแกว่ะ เอาจริง เราเลิกเล่น อาร์ วี แล้ว ตั้งแต่ เอาดอยไปนินทาละ จะรั่ว <laughs> ดอยก็โดนหนักนะครับ ดอยก็โดนหนัก แต่ดอยอาจจะไม่ได้พูดให้ฟังนะครับ แต่หลังไมค์กันดอยก็โดนหนัก แต่มันก็สิทธิ์เขา ผมก็ไม่ได้ว่าเขาหรอก ผมก็ไม่ได้ว่าเขา จุดประสงค์คือผมอยากจะมาชี้แจงให้กับผู้ติดตามผมได้รู้ว่าผมจะเปลี่ยนแปลงนะ ทุกอย่างมันคือสิทธิ์ใครสิทธิ์มัน การตลาดใครการตลาดมันนะครับผม เบื่อระบบ เอ็ม เอ็ม เกมนี้หายากเกิน อันนี้จริง อันนี้เรื่องจริงครับ ผม ผมช่วย feedback ไปละ สังคมเกม เอ็ม แอล บี บี ดีกว่า อาร์ วี มาก ความคิดส่วนตัว ส่วนตัวผมว่ามันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยแหละ มันก็เลยดี <laughs> ถ้ามันคุยกันรู้เรื่องเนี่ย มันน่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ น่าจะซัดกันเยอะอยู่ จูเลียนเองครับ โอ้โห จูเลียนโคตรถึกเลยเมื่อกี้ เป็นกำลังใจให้ครับ โอเค ปีนี้คงได้เห็นอะไรสนุกสนุกอีกเยอะแยะมากมายนะครับผม เราต้องกินต้องใช้นะ ใคร
雲がどうしてあんなに高く飛べるか知ってる？落ちるのを恐れないからさ。
ธีมเพลงใหม่ ยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม แอล บี บี หวังว่าจะได้เจอกัน และทีมฝั่งเดียวกันขอบคุณครับ ไว้มาแบกผมนะ เนี่ย เดี๋ยวผมไปเล่นด้วย ดูประวัติผม ช็อกโกแลตสามอัน ไง อยากเล่นกับผมอยู่ไหม ถ้าปรับเรื่องภาพหน่อย เกมโอเคมาก ผม ผมเคยติดเรื่องนี้เหมือนกัน เรื่องภาพอะตอนแรกผมคิดว่า เอ็ม แอล ภาพไม่ค่อยสวย ผมเอามาเทียบเทียบกันอะมันไม่ใช่ภาพไม่สวย มัน มันแค่คนละสไตล์ เนี่ยลองเทียบกัน เทียบแบบกราฟิกกันนะ แม่งแบบ เออ มัน มันไม่ใช่ไม่สวยอะมันไม่ใช่ว่าทำไม่ดีอะแต่มันเหมือนคนละสไตล์มากกว่า แล้วพอเล่นไปเรื่อยๆอะตาเราจะชินเว้ย พอชินปุ๊บ มันจะแบบ flow เลย เราจะรู้สึกไม่แปลก เอฟ พี เอส เอ่อ เอฟ พี เอส เยอะกว่าด้วย ใช่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใครเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ก็เปิดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับ ดีละ ลองอะไรใหม่ๆ เป็นสิ่งใหม่ๆ ขอบคุณมากครับ ดอยงอน YouTube แล้ว ตอนนี้ผมก็งอน YouTube ไปเนี่ย แม่งหลุด อันนี้หลุดนะ อันนี้หลุด feel เมะจริงกับเมะญี่ปุ่น อ่ะ feel นั้น กว่าจะเป็นสตรีมเมอร์ใช้เวลานานไหมครับ ผมเพิ่งหัดทำ เอ่อ ผมเห็นส่วนใหญ่ถ้าเริ่มประสบความสำเร็จนะ โอ้ย ช่วงนี้ผมแบบจมูกไม่ค่อยดีนะ
ทุกคนมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองค่ะ ปีใหม่ให้โอกาสได้ลองสิ่งใหม่ๆกันค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอฟเฟกต์ skin จึ้งมาก เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรวะ ออกเป็นสตรีมเมอร์ใช้เวลานานไหม ผมเพิ่งหัดทำ ผมเห็นน้องๆคนอื่นที่ที่แบบว่าเริ่มทำใช้เวลาประมาณปีถึงสองปีถึงจะเริ่มเริ่มประสบความสำเร็จ โดยที่เขาไม่ย่อท้อกันนะ ปีถึงสองปีถึงจะเริ่มแบบเริ่มเริ่มเห็น แต่บางคนก็ใช้เวลาน้อยกว่านั้นนะครับ น้อยกว่านั้นก็ยินดีด้วยครับ เก่งมากๆ แต่ว่าโดยเฉลี่ยนะครับ จะเห็นประมาณนั้น ปีสองปี ถึงจะเริ่มแบบเริ่มมี เริ่มมีคลิปขึ้นฟีด เริ่มแบบคนเห็นตัวตนอะไรเงี้ย เออ ไม่กัก เอ็ม แอล บี บี ไม่กัก สนุกทั้งสองเกม ติดที่สังคมเกม นี่เริ่มเล่น M เอ็ม แอล ก่อน อาร์ วี เพราะเลือกกราฟิกล้วนๆ เพราะชอบสไตล์นี้ แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนชอบจริงๆ จากใจคนเล่น roam เล่น roam มันนะ ย้ายบ้านมาสองปีแล้วค่ะ ตกหลุมรักเกมนี้ ผมก็ว่าสนุกนะ แบบ คือตอนเนี้ย ผมอยู่ในจุดที่มัน มันโตขึ้นเนาะ มันโตขึ้น มัน มันมีครอบครัวแล้ว มีลูกแล้ว แล้วผมก็เลยต้องแบ่งเวลาทั้งงาน ทั้งครอบครัว แล้วก็ทั้งเล่นเกม ผมมีเวลาเล่นเกมน้อยลงนะครับ แต่เกมเนี้ย Mobile Legends แม่งเป็นเกมที่ทำให้ผมแบบ อยากเล่นอ่ะ ผมแม่งอยากเล่น อยากแบบ อยาก อยากทิ้งงานมาเล่นเกม <laughs> เป็นความรู้สึกที่แบบว่า เชี่ยอยากกดว่ะ อยากกดทั้งคืนเลยว่ะ อยากเล่นว่ะ อยากเล่นว่ะ แต่แม่งแบบไม่ว่างมาเล่น ก็เล่นได้เท่าที่เล่นได้ จริง gameplay สนุก ระบบสุ่มทีมนี่จะบ้าจริง เรื่องสุ่มทีมนี่อ่ะแต่แนะนำนะครับ ใครเข้ามาหาเพื่อนนะครับ หาเพื่อนมาเล่นด้วยกันครับ กดสาม กดห้านะครับผม จะรู้สึกดีขึ้น อย่ากดโซโล่นะครับ ส่วนมากย้ายมาแป๊บเดียวเพราะคิดถึง main ตัวเองในอีกเกม ผมเคยเป็นตอนย้ายย้ายมาใหม่ มาหา main ในเกมนี้ เกมนี้ใครเป็น main ตัวไหนแม่ง แบบ มีทางไปอ่ะ มีทางเล่นเสมอ เอ็ม แอล มันเล่นง่าย pro player เล่นแล้ว สนุกพัฒนาตัวเองอย่าง อย่าง pro player ฟังโก้อันนี้โคตรชอบหุ้ยขอบคุณหนึ่งร้อยบาทด้วยขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้ครับ กับเส้นทางใหม่อาจดีกว่าเดิมขอบคุณมากครับหนึ่งร้อยบาทขอบคุณครับ ไม่รู้อนาคตเป็นไงไม่รู้ แต่วันนี้ วันนี้ก็ได้ลองอะไรใหม่ๆละ โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ผมขอตัวก่อน ไว้เจอกัน
พี่ครับ ผมมี skin Xbox Metro Zero ผมให้เป็น
ตอนนี้เขาทักมาแล้วผมขอ
skin ที่สวยมากสำหรับผมแต่ผมอยากได้
อุ้ย
skin โซเวสเซล
อ้ายขอบคุณครับ ขอบคุณสิบบาทด้วยนะครับ อยากได้ skin โซเวเซล ขอให้ได้ ขอให้โดน ไม่แน่พี่อาจจะแจก เอ้ย แต่ตอนนี้ผมขอตัวไปคุยก่อนครับ เพราะเขาเรียกตัวแล้ว ขอให้โชคดี ทุกคนครับ ไปกระหน่ำ ไปกระหน่ำเม้นให้หน่อยว่า โปรดจ้างเดอะเป็ด <laughs> ในโพสต์นี้ผมขอตัวก่อนนะ เจอกันครับ นี่ไปกระหน่ำเม้นหน่อย โปรดจ้างเดอะเป็ด เดอะเป็ด พี เจ วาย พี่ฝันดี เจอกัน เจอกันในเพจ ลุย ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี ขอให้มีข่าวดีในปีนี้ และปีนี้จะมีข่าวดีๆอีกเยอะเลยนะครับ ไปละ บ๊ายบายทุกคน เจอกันครับ see you ครับ see you เจอกัน